มึงต้องลงไม้คอนแฟกกูอ้มึงก็มีไม้คอแฟกเหมือนกันเหรอใช่เอามาจากไหนนะเอามาจากมึงเอามาจากกูไร้งองกูก็อยู่กับกูสิไหนละของมึงคันีนี่้าอไอ้้อ้ไเอาไป้อ้อ้ไอ้ไอ้ไอ้ออ้อ้ไอ้ไอ้ไ้อยไอ้ไอ้ไอ้ั้ออ้ไออ้ไอ้ไ่ไอ้ออ้ี้ไ้ไอ้ไอไอเลยออออก ช็อกกรีอืออีเวงกูมังใส้มึงซะเป็นปลาแล้วเด็กเมื่อวังซื่องเจ๊ขาถ้าเจ๊ตบหน้าหนูหนูไม่ว่าอะไรแต่ที่เจ๊ไล่หนูออกจากบ้านนี่บ้านมึงเหรอ,อเจ๊เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เมื่อสองวันที่แล้วแล้วที่สำคัญมึงกับกูเข้ามาอยู่ที่นี่พร้อมกันจริงหรอคอยแม่ อกลีอกาลีโอ้ยอยแม่เจบเฮ้เไม่เลยรังเลยนะกูไม่ไล้ดังเลยนะดังหรือเปล่าเนี่ยกูก็ไม่ได้ดังดังเปล่าครับไม่มีใครดังดังหรือเปล่ากูดันเอียอ้าวเียมึงแะดังคำเฮียอะไรวะก็เห็นด้วยไม้ไม่ลื่นไหลอยู่กับที่มานานแล้วก็ดันให้มันไหลเตะเบาๆพอเตะเบาๆพออ้าวครับแล้วก็ไม่บวดทอง โอเชนเหลืช่ม่สบายไปหลอกเจ้บงห้องดีกว่าตามมาสิมาอย่างเน,ะทนทอทงเทงตามเจ้ามาแท,ทงเทงเขาไปก่อนเดี๋ยวมเราไปเอิญขึ้นไปหลอกเจ้ข้างเบนงตามเจ้ามาแท,ทงเ <c oughs> ท,ทงเจ้ภาคแทงเทง